สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโรงเรียนแจงแล้วทริปดูงานจากกรณีแฟนเพจดังได้ออกมาเผยแพร่เรื่องราวของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีที่เดินทางไปศึกษาดูงานที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่กลับพบว่ามีกำหนดการดูงานเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นส่วนนอกนั้นเป็นการพักผ่อนเช่นดำน้ำห้าชั่วโมงถ่ายภาพในชุดว่ายน้ำริมชายหาดเที่ยวคาเฟ่เป็นต้นตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโรงเรียนดังกล่าวได้โพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ระบุว่าจากเหตุการณ์ที่เป็นข่าวทางโรงเรียนขอชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้หนึ่งวันที่เก้าถึงสิบพฤศจิกายนหกสี่การจัดพาคณะครูไปศึกษาดูงานจำนวนสี่สิบคนเป็นไปตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียนในงบพัฒนาบุคลากรโดยทางโรงเรียนได้จัดหมวดงบประมาณไว้ดังนี้งานวิชาการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งานบริหารงานทั่วไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งานการเงินและพัสดุ ห้าเปอร์เซ็นต์ งานพัฒนาบุคลากร ห้าเปอร์เซ็นต์ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการขออนุญาตไปศึกษาดูงานตามระเบียบของทางราชการรายละเอียดงบประมาณที่ใช้ในการศึกษาดูงานครั้งนี้เป็นค่าจ้างเหมารถจากโรงเรียนในอำเภอทองผาภูมิถึงอำเภอหัวหินจ้างเหมารถจำนวน สามหมื่น บาทและดำเนินการตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้างส่วนค่าจ้างเหมารถออกนอกเส้นทางค่าที่พักค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอาหารและอื่นๆคณะครูร่วมกันออกค่าใช้จ่ายโดยใช้งบประมาณส่วนตัวคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทตามแผนกำหนดการกิจกรรมดำน้ำไม่มีคณะครูท่านใดไปร่วมดำน้ำแต่อย่างใดสองวันที่สิบพฤศจิกายนหกสี่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคณะครูเดินทางจากที่พักมาถึงโรงเรียนในอำเภอหัวหินเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาฟังคำบรรยายองค์ความรู้ในการจัดการบริหารโครงการต่างๆรวมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้ตามกลุ่มสาระต่างๆในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเดินทางออกจากอำเภอหัวหินสามจากภาพข่าวกรณีครูแต่งกายไม่เหมาะสมและโพสต์ลงสื่อโซเชียลทางผู้บริหารได้ว่ากล่าวตักเตือนและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติตนถึงความเหมาะสมในการแต่งกายและการเป็นข้าราชการที่ดีแก่คณะครูเพื่อปรับปรุงแก้ไขต่อไปครั้งนี้โรงเรียนยึดถือความซื่อสัตย์สุจริตและใช้งบประมาณได้อย่างคุ้มค่าถูกต้องเป็นไปตามระเบียบแบบแผนและรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ